พี่น้องอาหารเช้านี่เจ้าเอ้ย
ของลุงนี่มันอยู่ในหางหมดเดียวลุง
ครับ
พอน้องกินนะมาแต่
จะได้มาเมื่อเลยเกลือหมูเลยแล้วก็มา
มาดิมาดิ
บ้านเบาดาวเนาะ
สงสัย
เดี๋ยวสิสุเพิ่นจะออกไปซอยเวียกอีก
เมื่อเกลือหมูแล้วก็มาเลย
มามาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า
เจ้าจีมากินกันยังเจียวเจียวกับบ่มี
ต้มให้มาทำกิน มามาเลย
งัว
เอาน้ำหมู
ไม่ได้หมูเขาไป
เนี่ยนี่ตัวทอดนะหมู
อืม
อันนี้ก็หมูเนาะ
ฮะ
นี่กินข้าวไปยัง
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับมาเริ่มพี่น้องกินข้าวครับผม
ยังลูก บอน
มันไม่ใช่น้อง
บอลเนี่ย
บ่วง
มา
นี่เด้บวงนี่ลูกนี่
จ้าน้ำพอลูก
อุ้ย
นี่นี่นี่บวงนี่เอามานั่งมานั่งกับพ่อนี่
นั่นน่ะตักต้มนะให้มาคำตักกี่ต้มนะลูก
ครับ
พี่มานั่งพี่จะไปไกลเลย
มันก็สิได้
อืมเอามาจากส่งพี่
แม่มามามา มัน
มันก็สิได้ซ่อม
อะไรนะ
มันยุ่งเนี่ยฮะนะ
มึง ไปไปนั่งกูเมย์ไปนั่งกูได้ลูก
พี่ไหนนะคนนี้นะ
แม่สิมากินข้าวพี่มานั่งพี่เร็วๆ
พี่แทนพี่อะไรนะ
อย่าไปหาลุงหนึ่งกว่า
อันนี้สิเป็นลาบดิบพี่น้องแต่ว่าห้ามบ่ได้กินดิบเฮาก็ขั่ว
ไม่มีโดโน่นะ
อืม
จิบขาวมาพี่
ก็ขั่วคือเก่าเนาะ
เอาเรือ
อืมส่งพี่เบียร์ไปเอาอ้อยไปให้แม่ยายสอนเมื่อกี้
อันนี้เขาเอิ้นลาบขาวลาบสุกแล้ว
อืม
ตอนนี้สิเป็นลาบดิบแต่ว่าคั่ว แล้วก็ต้มบ่มีแจ่วต้มเขาก็ได้
อืม
กินแบบเพียวๆแจ่วบองบ่
เจ๊เจียวอะไรเนี่ย
ลองดูในตู้เย็นดู
กินเนาะเนาะลุง
อันนี้เนื้ออะไร
เนื้องัว
ได้ไง
เนื้อหมู
อืมจับไปที่อันนี้ลูกหมูมัน
เมื่อก่อนโรงพยาบาลกินสบายหนูก็กินเมื่อก่อนนะ
อืม
อืมสบายก็งัวเหมือนกันนั่นแหละ
เออ ใช่แล้วอันที่ว่ากินอัน
ที่ชอบกินล่ะ
ที่ชอบกินอะไรนะ
เออ เนื้อย่าง
หมูกระทะเนื้อย่างเนาะ
ใช่
อืม
ที่ขาวๆนะมันก็คือคือของวัวนะมันไม่ใช่
อืม มันไม่กินแล้ว
เนี่ย
อ่า
อะไรบอกรู้ว่าเนื้อวัวไม่กิน
อืม ที่ไหนได้กินสบายเนื้องัว
แล้วบอก เออก็กินมาแล้วจนอร่อยแล้วนะ
อืม สบายที่มัน พอกย่อยอาหาร
แซ่บเวอร์
เจ้าก็กินมาแล้วอร่อยกรุบ
อืม
อืมมันจะไม่กินอีก
อืม
เป็นยังไง
ๆ สด หวาน
นี่เหรอ
หวานตา
อะไรไปนั่งข้างหลังจริง
อืม น้องไปนั่งแอบแล้วนะ
อืมแข็งนะ
อืม ไป
อย่าเห็ดอย่าเห็ด
เออ
อ๋อ
ถ้าไอ้กิ้งเอาผีลาโล่ไว้นะ
อืม
ผีอ่ะ
อ่ะ
ผีอ่ะ
อืม
อืมอืม หนักดาดาบอก มีดาดาด้วย
ฮะ อะไร
เกิดนี้เอาอะไรใส่ไว้ดาดา
สี
พี่พี่เคน
อืม
ชอบมาให้น้อง ไอ้
ลืมคือว่าบ่ได้ต้มลวกน้ำบ่ได้ต้มน้ำข้างน้ำเจ้าข้างบ่ ลูกข่อยบ่เป็นคนข้างเนี่ย
โอ้ย
อืม
ข่อยลงงง
มาเข้ามา
อืม
อืม ลองไหม
หยังลูกหยัง พี่พ่อให้หยัง
ว่าลูกหมาใคร
เอาลูกข่าวนี่เอาจำกินเนาะ จำกินเนาะ
ลูกหมาเขามาอยู่บ้านเราหมดเนาะ
บ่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 
ปลาจุไปลูกไป
มันซื้อน้ำแดงมาในนี่ไง
ว่า
ก็ตอนแรกตอนเย็นเหรอ
ใช่
เอาหน้ามันกินไปได้นะนะหน้ามันทำนะ กับผ้าห่มไปลูกไปกินอยังห่มนะ กินจุบ่ ไหน กินจุบ่แม่เอามาให้บ่
อย่าว่ามัน กินนะบ่กินนะ
จุบ่ลูกบ่
กินขนมไปกินขนมไป
ป้าดหังอืม
อืม
ยังก่อเอ็ม ยังก่อเฮ้ย
สองจุดห้า
อืม
มันไม่ใช่แล้ว
พี เอ็ม สองจุดห้าป่ะ
อืมอันนี้ พี เอ็ม แปดจุดแปด
พอก็ไปราดน้ำสิ
อืมไม่ได้นาน ถ้าแป๊บเดียวมันก็แห้งเลย
มันแดดไม่มาหรอก
อ่ะ เอา
บอลูกบอบอไปเอาผมมาให้แม่นะ ผมบักหลายอยู่ใช่
หืมอะไร
เอาขนมนะลูกเนาะ
อยากกิน อยากกินจุ
ไปเบิ่งดูในในอันตู้นะมันมีหยังแซ่บๆไปเอาให้พ่อกินน้ำไปเอาสิมาให้พ่อกินน้ำไป
อยากกินจุ
อืม
กินจุบ่
ไม่กินโลก
กินโดบ่ ไปไป ไปไปกินโดไป มามาพ่อไปเอาโดให้มา
อืม เอาละ
อยากกิน
อ๋อ มันหมดแล้ว
ป้าป้าป้าพ่อพาไปเบิ่งมา
อะไร
เออจะโก้
มะพร้าวสวัสดี
โดย
อะไรน้องอยากกินอะไร
โดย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 
รสดี
รสดี
เอากินเกลียมกินหมดแล้วบอก แน่นอนนะชอบ
กินมาหน่อยนะลูกเนาะ
อืม
มันเหี่ย
นี่กินมาหน่อยเจ๊
อยากได้ไหม
นี่ยอมมัน ขนมบอกว่าหาหมักนี่กินเลยน้ำเนาะ กินนมเลยน้ำนะลูกเนาะ เออ
อืมมันเลยเนาะ
ขนมอะไรเนาะลูกข้าวคอนคนว่า
หัวแม่หักมัน
นี่บ่ลูกกินบ่นี่กินบ่กินเลยน้ำเนาะ
มันเยอะ
กินเนาะ กินอยู่ลูกกินเนาะเออนะเอาพอให้
อร่อย
เอาไว้อันนี้เอาไว้
อยากวัวไม่ค่อยใหญ่มากนั่นแหละ
เอาไว้อันนี้กินขนมดีกว่า
อืม
เออน้ำเนาะ นี่ เอาตัวได้อีกลูก เออ เอาเอาอยู่บ่ เอาตัวไหน พอบ่
โอ้ my god
ตัวไหนลูกตัวไหน
ไปลูก
แข็งมาก
เออไอ้น้ำเอาไอ้น้ำ
เก็บไว้ก่อนค่ะ
ไอ้น้ำเอานมนี่
เอาไหมเอาไหม
เอา เออ
เอาจานมาแก้ใส่ลูก
อืมไปไป จานใส่ใส่จานแค่ใส่ เออให้ไปนั่งไปนั่งกินข้าวก่อนดู ไปนั่งกับแกไปนั่งแกรถแกไปแก
กินอะไรใช่ มันก็แซ่บแล้วมันเป็นนม
กินไม่หมดอันเนี้ย
อืม
อืม
กินมาก็เก็บไว้กิน ตอนเที่ยงตอนนั้นอีก
อืม
กินใส่ห้ามจะไปกินใส่
นี่มากินสิลูก
กินทำแม่บ่ ไปไปไป
น้ำน้ำเอามา
เออไอ้น้ำไอ้น้ำไอ้น้ำมามาไอ้น้ำ
ต้องถือตลอดเวลาบ่
เออ เออ
อืมดูน้ำพี่น้อง
อืม
เออ
อืม
ก็
กินคนเดียวสองถุงไม่ได้นะ
แป๊บเดียวนั่นเนี่ย
ได้อยู่กันโล
อืม
เออมามาแกะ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  ปึ๊บอ้าว
มากินพอมากิน
กินกินกิน เอาไปไว้
ใส่ชามใหญ่เลยเว้ย แซ่บ
เอากินกันเยอะเลยลูก
อืม
เดี๋ยวเราเราให้มันอิ่มเราก็ไม่นั่งเลย เดี๋ยวมัน
อืมเดี๋ยวของอันน่ะ
เกิด นี่
อืม กิน
กินแซ่บแบบ
อืม อืม
ให้อยากให้เทใส่
รีบกินเด้อนะไก่มาแย่งเด้อ
เออ ป้าแกมาซ้อมบอก
โน้บอกให้เทใส่เนาะ
เออ
กินให้มันหมดเด้อ
น้ำน้ำเทใส่น้ำ
กินเอ้ยกิน
บอกเพื่อน
เออ
กิน
โอ้ยอย่าถึงมาบอกกินช็อกโกแลต
อืม
กินอย่างไม่บอกห้ามก่อน กินในน้ำกินจนน้อยลมอากาศมันเข่ามันพอเสียบได้ เท่าไรฮะ สี่สิบบ่ อ๋อตาย ตื่นมางานยังหมดเลย
งานยังไปทำกินเงินเลย
หมอก็จะไปทำแล้วหมอจะไปหดต้นไม้ก่อนบ่มีน้ำ
น้ำเบิ้ลบ่
มันตายอยู่ใน
เอ๊ะ เนี่ย
แกงบ่อยากผ่าน
แกงบหรือต้มเลย
ตบ
โอเคนะ
แกงที่ยังใส่เลย
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าแกง
อืมอืม
หนูแยกไม่ออกมั้งนี่
เนาะ
มันมีอันหนึ่งที่น้องเลียแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไร กินเลย
กินได้หรือกินไป
อืม
กินน้ำลายแล้ว
น้อยเลยแซ่บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินแล้วลูก
วิตามินซี
อืม อืมอืมอืมอ่าจะจามแล้ว <laughs> จะจามก็ไม่จามแล้ว อืม
อ่อนอยู่จังนะ
เบิ่งลูกมา ตัวได้บางครั้งบอกกินอะไรใส่มือแม่
บ่ต้องเอาลงนั่นลูกบางครั้งบ่กินแล้วใส่ถุงไว้คือเก่า เออคันบ่กินแล้วใส่ถุงคือเก่าลูก เออนั่นแหละคันบักหลาบ่กินแล้วใส่ถุง อันนี้ก็เด็กเอาถุงไปไกล
อืม เอา
อร่อยไปแล้วพี่น้อง
ครับผม แซ่บด้วย
แซ่บแซ่บแซ่บ
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายด
สวัสดีคีรับ